สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการแพทย์ไทยพอสมควรเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นกรณีของนายแพทย์ Boon Vanasin ผู้ก่อตั้งกลุ่มโรงพยาบาลธนบุรี หรือ THG ที่ตอนนี้กำลังเผชิญข้อหาฉ้อโกงครั้งใหญ่มาก มูลค่าความเสียหายเป็นหมื่นล้านเลยนะคะ
ใช่ครับ หลักหมื่นล้านบาท มีผู้เสียหายเยอะมากด้วย 600 กว่าราย
โห แล้วประเด็นคือ องค์กรที่ควรจะเข้ามาดูแลเรื่องจริยธรรมแพทย์อย่างแพทยสภาเนี่ย กลับดูเหมือนจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนในคดีฉ้อโกงนี้โดยตรง
นั่นแหละครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ทั้งที่เรื่องมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ดูเหมือนจะมีการใช้สถานะเป็นแพทย์ไปเกี่ยวข้องด้วย
แถมยังมีเรื่องที่แบบน่ากังวลเกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นภายในแพทยสภาเองด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีข้อมูลที่ชี้ไปทางนั้นเหมือนกัน วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะกันดูนะครับ ทั้งจากข่าวจากเอกสารต่าง
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วมันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นยังไงบ้าง
ๆ ครับผม
งั้นเราเริ่มที่ตัวข้อกล่าวหาหลักๆ ก่อนนะคะ คือนพบุญเนี่ยถูกกล่าวหาว่าใช้ความน่าเชื่อถือของตัวเองในฐานะแพทย์ ในฐานะผู้บริหารใหญ่ชักชวนคนมาลงทุน
ครับ ลงทุนในโครงการทางการแพทย์หลายโครงการเลย
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นคดีฉ้อโกงประชาชน ฟอกเงิน ความเสียหายอย่างที่บอก 1.4 ถึง 1.6 หมื่นล้านบาท
มหาศาลเลยครับ แล้วตอนนี้ก็มีรายงานว่าตัวท่านเองก็หลบหนีหมายจับไปต่างประเทศเราด้วย
ค่ะ แต่ที่น่าแปลกใจคืออย่างที่เกริ่นไป แพทยสภาซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแลจริยธรรมแพทย์โดยตรงเนี่ยทำไมถึงยังดูเหมือนไม่มี action อะไรกับเรื่องฉ้อโกงนี้เลยคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้นพบุญก็เคยมีประเด็นกับกลตมาแล้วเรื่องให้ข้อมูลหุ้น THG
ใช่ครับ เรื่องวัคซีนก็เคยมีประเด็นมาแล้ว แต่กับเรื่องฉ้อโกงล่าสุดนี้ จนถึงตอนนี้มิถุนายน 68 เนี่ย ยังไม่มีข้อมูลออกมาเลยนะครับว่า แพทยสภาตั้งกรรมการสอบสวนทางจริยธรรมโดยตรง
มันมีคำอธิบายที่เป็นไปได้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ครับจริยธรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้ระบุชัดๆ ไปเลยว่า การฉ้อโกงทางการเงิน หรือการใช้สถานะแพทย์หาประโยชน์แบบเนี้ยมันเข้าข่าย ความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ ที่แพทยสภาจะจัดการได้ทันที
หมายถึงว่าต้องรอให้ศาลตัดสินคดีอาญาให้ถึงที่สุดก่อนเหรอคะ ถึงจะถือว่าผิดจริยธรรม
ก็อาจจะเป็นแนวปฏิบัติแบบนั้นครับ คือรอให้กระบวนการทางอาญา ซึ่งตอนนี้ DSI กำลังทำอยู่เนี่ย สิ้นสุดได้ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์แล้ว แล้วค่อยมาพิจารณาทางจริยธรรม แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็เกิดคำถามเรื่องความล่าช้า
ค่ะ เพราะเรื่องมันร้ายแรง กระทบความเชื่อมั่นไปเยอะแล้ว
ครับผม
แต่มันมีอีกประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นไหมคะ ที่อาจจะอธิบายความนิ่งเฉยนี้ได้ ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ภายในแพทยสภาเอง
อ๋อครับ ประเด็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน หรือ appearance of conflict of interest เนี่ย อันนี้น่าสนใจมากครับ คือมีข้อมูลความเชื่อมโยงระหว่างผู้บริหารระดับสูงของแพทยสภาชุดปัจจุบัน วาระ 2566 ถึง 2568 เนี่ย กับทางนพบุญ หรือกลุ่ม THG อยู่เหมือนกัน
ยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ อย่างท่านนายกแพทยสภาคนปัจจุบัน สเกียรติคุณพญาสมศรี เผ่าสวัสดิ์เนี่ย ท่านดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงหรือ SRAM
ค่ะ แรมนี่ก็โรงพยาบาลใหญ่นะคะ
ใช่ครับ และประเด็นคือ แรมเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เกือบๆ 50%เลยนะครับ ใน THG ของนพบุญ เมื่อช่วงต้นปี 68 นี้เอง
เอ้าเหรอคะ ช่วงที่นพบุญเริ่มมีคดีความแล้วด้วย
ใช่ครับ หลังจากที่นพบุญเริ่มมีปัญหาคดีความ แรมก็เข้ามาถือหุ้นใหญ่ จุดนี้แหละครับที่มันทำให้เกิดภาพที่ สุ่มเสี่ยงต่อการมีผลประโยชน์ทับซ้อน คือคนที่มีอำนาจกำกับดูแล อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียทางธุรกิจกับคนที่ตัวเอง อาจจะต้องไปตรวจสอบ
โอ้โห ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ นะคะ ถึงแม้จะยังไม่ได้บอกว่ามีการกระทำผิดเกิดขึ้น แต่มันก็ทำให้คนตั้งคำถามได้ถึงความเป็นกลาง
ถูกต้องครับ แล้วยังไม่หมดนะครับ ยังมีอุปนายกแพทยสภาคนที่2คือสคลินิกนพยวิเศษวามวานิช ท่านก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลธนบุรี ซึ่งก็อยู่ในเครือ THG อีก
อ้าว ไปเป็นผอ.โรงพยาบาลในเครือ THG เลย
ครับ ยิ่งตอกย้ำความกังวลเรื่องนี้เข้าไปใหญ่ แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกว่านพบุญเคยบริจาคเงินสนับสนุนกิจกรรมของแพทยสภาด้วย ซึ่งตอนนั้นนพเอื้อชาติกาญจนพิทักษ์ ซึ่งปัจจุบันเป็นเหรัญญิกก็อยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน
โอ้โห ครบเลยนะคะ ทั้งนายก อุปนายก เรรยิก ดูเหมือนจะมีความเกี่ยวพันกันไปหมดเลย
ครับ คือต้องย้ำว่าความเชื่อมโยงพวกนี้ไม่ได้พิสูจน์ว่ามีการกระทำผิดนะครับ แต่มันชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบธรรมาภิบาลภายในแพทยสภาเอง แล้วมันก็กระทบต่อความเชื่อมั่นของคนนอก ที่มองเข้ามาว่าจะมีความเป็นอิสระเป็นกลางจริงหรือเปล่า
ค่ะ ทีนี้พอลองเทียบกับเคสอื่น ๆ ในอดีตที่แพทยสภาเคยเข้าไปสอบสวนหรือลงโทษแพทย์ ในเรื่องที่ไม่ใช่ความผิดพลาดทางการรักษาโดยตรงล่ะค่ะ มันต่างกันไหม
ก็น่าสนใจครับ อย่างก่อนหน้านี้มีกรณีแพทย์3ราย ที่เกี่ยวกับเรื่องการดูแลคุณทักษิณที่โดนสอบเรื่องให้ข้อมูลไม่ตรงความจริง หรือกรณีที่เคยมีการคาดการณ์กันว่า แพทยสภาจะต้องเข้าไปดูเรื่องทุจริตยาในโรงพยาบาลฐานผ่านศึก
ค่ะค่ะจำได้ค่ะ
ซึ่งเคสเหล่านั้น แพทยสภาก็ดูเหมือนจะมีท่าทีที่active กว่านี้ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญว่า เอ๊ะแล้วทำไมกรณีนพ.บุญ ซึ่งความเสียหายมันมหาศาลขนาดนี้ การใช้สถานะแพทย์มันก็ดูชัดเจนทำไมการดำเนินการถึงดูแตกต่างออกไปไอ้ความสัมพันธ์ที่ว่ามาเมื่อกี้มันมีส่วนหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่สังคมสงสัยนะครับ
ค่ะ ย้ำอีกทีความเสียหาย 1.4 ถึง 1.6 หมื่นล้านบาท ผู้เสียหาย 600 กว่าคน
ครับถ้าดูจากตัวเลขความเสียหายจำนวนผู้เสียหายที่เป็นนักลงทุนโดยตรง แล้วก็ลักษณะการใช้ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของวิชาชีพแพทย์ไปแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ากรณีนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคดีฉ้อโกงทางการเงินโดยอาศัยชื่อเสียงทางการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเท่าที่เคยมีข้อมูลปรากฏมาเลยก็ได้นะครับ
ถือว่าใหญ่ที่สุดเลย
ครับ แล้วมันก็สะท้อนปัญหาหลายอย่างเลย ทั้งระบบการตรวจสอบที่อาจจะล้มเหลว ผู้ต้องหาหลบหนีไปได้ การที่องค์กรกำกับดูแลอย่างแพทยสภาดูเหมือนจะไม่ตอบสนองเท่าที่ควร ทั้งที่เคยมีสัญญาณเตือนจากกลต.มาก่อนแล้วด้วยซ้ำ
ฟังดูซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลมากจริง ๆ ค่ะ สรุปก็คือเรามีคดีฉ้อโกงครั้งประวัติศาสตร์ โดยแพทย์ชื่อดัง แล้วก็มีคำถามใหญ่ ๆ ถึงการทำงานของแพทยสภา แล้วก็มีเงื่อนงำเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจจะเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลัง
ครับผมคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือว่า เมื่อระบบกำกับดูแลกันเองมันดูเหมือนจะมีช่องโหว่แบบนี้ แล้วภาพของผลประโยชน์ทับซ้อนมันก็ออกมาค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
สังคมจะยังเชื่อมั่นในการกำกับดูแลกันเองของวิชาชีพแพทย์ต่อไปได้ยังไง หรือว่าถึงเวลาแล้วที่แพทยสภาอาจจะต้องมาทบทวน ปรับปรุงกฎเกณฑ์ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางการเงิน การใช้สถานะแพทย์ไปในทางที่ผิด รวมถึงบังคับใช้กฎเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนให้มันเข้มงวดกว่าเดิมมากๆ
เพื่อรับมือกับโลกยุคใหม่ที่การแพทย์กับธุรกิจมันใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณีแบบนี้ซ้ำรอยขึ้นอีกในอนาคตนะครับ